ในฐานะหัวหน้าแก๊ง Arataki ชื่อของข้าน่ะโด่งดังไปทั่วตั้งนานแล้วล่ะ Arataki Itto หนึ่งเดียวในใต้หล้า Arataki Itto ราชาปีศาจ Arataki Itto ความภาคภูมิของเผ่าโอนิ Arataki Itto ยอดนักชนด้วง Arataki Itto แชมเปี้ยนเกมการ์ด Arataki Itto ลูกผู้ชายตัวจริงผู้อาจพ่ายแพ้แต่มิอาจยอมจำนนพวกนี้นะเป็นฉายาที่ฉันใช้บ่อยๆเธอเลือกเอาตามสบายเลยว่าจะเรียกฉันยังไง ไม่ต้องเกรงใจนะ <laughs> หนึ่งเดียวในใต้หล้า Arataki Itto ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว <laughs> ไอ้ของที่ได้มาง่ายๆน่ะมันจะไปอร่อยได้ยังไงกันเล่าเพราะอย่างนั้นฉันไม่เคยใช้โมราซื้อขนมหรอกนะนั่นน่ะเป็นรางวัลของชัยชนะต่างหากล่ะ อย่าได้ประมาทการประลองแมลงเชียวนะในการประลองแต่ละครั้งต้องใช้หยาดเหงื่อและน้ำตาแลกมาซึ่งความแข็งแกร่งนี่แหละวิถีชีวิตละ ลูกผู้ชายตัวจริงน่ะเขาไม่กางร่มกันหรอกเอ๊ะมันมันตกแรงเกินไปแล้วไหมเนี่ยเร็วเข้าเร็วเข้ารีบเอาร่มมากางสิเร็วเข้าเปียกหมดแล้ว เฮ้ยโชกุนไรเดนใช่ไหมเราอะฟังนะเว้ยคนอย่างฉันน่ะไม่ยอมแพ้หรอก ถ้าแน่จริงแล้วก็ผ่าลงมากลางกระบาลเลยเซ่ ยูฮู มาแข่งสโนว์บอลกันดีกว่านะเธอเอาชนะฉันไม่ได้หรอก อากาศดีดีชะมัดเลยถึงเวลาเอาเจ้าโอนิคาบุโตะอันล้ำค่าของฉันออกมาฝึกแล้วล่ะลุยเลย ถึงแม้ว่าลมจะแรงแค่ไหนแต่จะยอมให้ผมเสียทรงไม่ได้หรอกลูกผู้ชายตัวจริงมันจะวัดกันตรงนี้แหละ โย่ โมราหมดเกลี้ยงซะแล้วแต่วันนี้ยังไม่อยากทำงานเลยแฮะงั้นมาคิดว่าจะไปเล่นที่ไหนกันดีกว่านะ ยัดข้าวไปซะแน่นเลยจะไปเดินย่อยที่ไหนดีนะฮานามิสกะน่าเบื่อจะตายหรือจะไปหาเรื่องที่สำนักเทนเรียวอ๋อไม่เอาดีกว่า ถ้าอย่างนั้นไปเดินเล่นแถวริโตะละกัน เสียงใครพูดกันนะ ผีหลอก <laughs> เธอกลัวละสิท่า ถ้าเหนื่อยนักก็ไปนอนสิจะมาทางตาอยู่ทำไมฉันน่ะเหรอพอดีว่าฉันน่ะหลับแบบลืมตาได้นะ <laughs> พวกเขาบอกว่าฉันหางานดีๆทำไม่ได้งั้นเหรอ <laughs> ไร้สาระ คือไอ้ฉันเนี่ยเป็นนักเลงนะ การไม่ทำงานทั่วไปก็คืองานของนักเลงอย่างฉันไงล่ะ มีปัญหาหรือไง <coughs> เออเออโทษที พอดีว่าฉันหัวร้อนไปหน่อย วางใจเถอะนะ ฉันไม่ได้ไปฉกชิงวิ่งราวชาวบ้านที่ไหนหรอก ถ้ากระเป๋าแห้งเมื่อไหร่ ฉันก็ไปรับจ็อบชั่วคราวทำงานเล็กๆน้อยๆ ยังรับจ้างขนของหรือว่าส่งจดหมาย ไม่ก็ไปสร้างสีสันให้ร้านค้าที่เปิดใหม่อะไรพวกเนี้ย ขอแค่จ่ายค่าจ้างวันต่อวันก็พอแล้ว <laughs> ไอ้เขาที่อยู่บนหัวของฉันเนี่ย ถ้ามองนานๆ มันจะดูน่าเบื่อหรือเปล่านะ ฉันว่าจะลองทาสีรุ้งดูดีไหมแล้วก็เอาหิ่งห้อยมาติดเอาไว้ข้างบน เวลาเดินบนถนนมันจะต้องต้าสุดๆ <laughs> แค่คิดก็หล่อแล้ว ฉันเนี่ยมันอัจฉริยะตัวจริง ว่าแล้วก็ให้พวกลูกน้องจัดการเลยดีกว่า เธอคงอยากจะถามสินะว่า วันๆฉันเอาแต่ประลองแมลงกับเล่นไพ่ แต่ว่าทำไมยังรักษาตำแหน่งหัวหน้าแก๊งอาราตกิเอาไว้ได้อย่างมั่นคง <laughs> จริงๆแล้วก็แค่ต้องทำเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คนนับถือน่ะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยก็แล้วกัน ฉันน่ะ ยืนกลับหัวแล้วก็กินราเมงได้ นอนแบบลืมตาได้ เล่นฮาร์โมนิก้าทางจมูกก็ได้ ใช้ผมของฉันตบแมลงก็ได้ เป็นไง หายข้องใจแล้วใช่ไหม ประลองแมลง เล่นไพ่ หมุนลูกข่าง เล่นเคนดามะ เล่นซ่อนหา เธอพูดมาได้เลย ฉันนั้นเล่นเป็นทุกอย่างแหละ ว่าไง อยากจะแข่งสักตาไหมล่ะ แต่ว่าฉันขอเตือนเอาไว้อย่าง ทำใจยอมรับความพ่ายแพ้เอาไว้ด้วยล่ะ <laughs> อมยิ้มน่ะ มันก็คือของที่ดีที่สุดเลยไงล่ะ ไม่ใช่แค่อมยิ้มมันอร่อยเท่านั้นนะ แต่เวลาคาบแท่งอมยิ้มไว้ในปากมันหล่อเท่สุดๆเลยด้วย แถมช่วยเพิ่มความดิบเถื่อนให้ฉันขึ้นอีกขั้น อันนี้เธอเองก็ลองดูสิ หลีกไปขาใหญ่จะเดิน อสูรซ่าออกโรง แบบนี้ก็ไม่ต้องทำงานไปสามวันเลยอะดิ ต้องล้มลง แบบมีสไตล์ ใจกล้าไม่เบาเลยนี่หว่า ขอแรงกว่านี้หน่อยเด้ น่าแรงเกินไปแล้วเว้ยเจ้าบ้า ลอบโจมตีนี่หว่าไอ้หน้าด้าน ช่วยหลีกทางให้พี่ใหญ่หน่อยสิ ผู้กอบกู้โลกปรากฏกายแล้ว one two one two test test ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐพลอยหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น ทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดเว้ย